ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแง ดูแลตัวเองให้ดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงป่ะ กับออยเดอะทาลอตสามหกห้าเก้านะคะ ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของออยนะคะ อยากให้ทุกๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ ได้รับสิ่งดีๆความรู้สึกดีๆกลับไปนะคะ วันนี้เรามี Pick a Deck นะคะ มาให้เล่นกันสามกองนะคะ กับหัวข้อในวันนี้ แฟนเก่าของคุณ move on ได้หรือยังนะคะ คนคนนั้นคนที่คุณนึกถึงนะคะ บางคนมีแฟนเก่า ยี่สิบ กว่าคนนะคะ ก็ต้องกลับเข้ามาชม ยี่สิบ กว่ารอบ <laughs> บางคนมีแฟนเก่าหลายคนนะคะ มีไพ่ให้เลือกกัน สาม กองนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สอง และกองที่สามนะคะ เลือกกองที่รู้สึกว่าใช่ที่สุดนะคะ คลิปนี้เป็น timeless นะคะ สามารถกลับมารับชมได้เรื่อยๆนะคะ ดวงอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะ คลิปนี้มันเป็นการดูดวงโดยรวมไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจนะ โยนมันทิ้งไปค่ะ โยนมันทิ้งไปนะคะ ความรู้สึกที่เราไม่สบายใจนะคะ เราจะรับแต่สิ่งดีๆนะ เราในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันไม่มีคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำว่าสมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงนะคะ ถ้าคุณรักตัวเอง คุณรักตัวเองมากพอ คุณรู้จักสร้างความสัมพันธ์นะคะ เมื่อรักตัวเองเพียงพอแล้วนะ คุณจะสามารถแบ่งปันความรู้สึกความรักให้กับผู้อื่นได้นะคะ ความสมบูรณ์แบบในตัวผู้อื่นนั้นมันไม่มีนะ เพียงแต่คุณต้องเข้าใจว่านะคะ ทุกความสัมพันธ์นั้นมันสามารถผิดพลาดกันได้นะคะ คนเรานะคะมักแปะป้ายความเป็นเจ้าของไปซะทุกอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เป็นสิ่งที่จับต้องได้และไม่ได้นะ ฝึกนะคะ ฝึกใจให้เราคลายความยึดติดนะคะ ฝึกใจอย่าอยู่บนความเคยชินมากจนเกินไปนะคะ เมื่อวันหนึ่งมีการจากลา การแตกสลาย การพังทลายลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ เราจะเจ็บหนัก เราก็จะได้ไม่เจ็บหนักนะคะ ผ่อนหนักให้มันเป็นเบานะ สามารถยอมรับและเข้าใจสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะ ขอให้ทุกความสัมพันธ์นะที่เข้ามาฟัง <laughs> ฟัง <laughs> ที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ เป็นรักที่ดีงามให้แก่กันนะคะ อ่ะ เมื่อเลือกไพ่ได้แล้วเราไปดูกองแรกกันเลยเนาะ สำหรับคนที่เข้ามาชมกองแรกนะคะ คนที่เลือกกองแรกบางคนนะคะ เด่นๆเลย จะเป็นชาวราศีพฤษภกันมังกรนะคะ เป็นชาวธาตุดินค่ะ ช่วงนี้นะคะจาก อุดมสมบูรณ์เป็นพิเศษมีความสุขดีนะคะ แต่อาจจะฝันถึงคนคนนั้นบ่อยๆนะ อาจจะฝันหรืออาจจะนึกถึงคนคนนั้นบ่อยๆ มีการฝันเห็นนะคะ ฝันเห็นเขา หรือว่ามีการแบบสอดส่องกันทางออนไลน์อย่างนี้ก็ได้ค่ะ คุณนะคะ อาจจะกำลังเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ใหม่ๆอยู่ในตอนนี้นะคะ แต่คุณก็ยังอยากรู้นะว่าคนเก่าๆของคุณนะ ในตอนนี้เขาเป็นยังไงนะ ไปดูกันว่าคนเก่าๆของคุณนะคะ เขาเป็นใครนะจ๊ะ คนเก่าๆของคุณนะคะ เด่นๆเลยจะเป็นชาวราศีมีน ราศีกรกฎนะคะ มีนพิจิกกรกฎนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะ คนเก่าๆของคุณ คนที่คุณนึกถึงนะ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้ว หรือว่าอาจจะตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่แบบ หรือคุณไปรับรู้อะไรบางอย่าง มีเรื่องราวที่ปิดบังซึ่งกันและกัน หรือตัวคุณเอง <laughs> อาจจะมีเขาในสถานะที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เป็นสถานะที่ปิดบังนะคะ เป็นการปิดบังซ่อนเร้นกัน ตัวคุณเองอาจจะไปรับรู้รับทราบอะไรบางอย่างนะ เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ หรือตัวคุณเองนั้นอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ คนเก่าๆของคุณนะคะ คนคนนี้นะ ตอนนี้เขาอาจจะกำลังเริ่มต้นใหม่อยู่นะคะ เริ่มต้นใหม่ อาจจะมีครอบครัวนะคะ มีครอบครัวแล้วนะคะ อยู่ในตอนนี้บางคนนะคะ แต่งงานมีบุตรแล้วด้วยซ้ำนะ สำหรับคนเก่าๆของคุณนะคะ ไปดูกันว่านะคะ เขาคนนี้คนที่คุณนึกถึงเขา move on จากคุณได้หรือยังนะ คนคนนี้นะคะ เขาพยายามที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เขาพยายามที่จะ move on นะคะ เรื่องราวที่ผ่านมามันเจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะ เป็นสถานการณ์ที่มันแบบเหมือนกลืนไม่เข้าคายไม่ออก จะเลิกก็เลิกไม่ได้ จะตัดใจก็ตัดใจไม่ได้นะคะ ก็คนมันรักไปแล้วนะคะ แต่ก็พยายามนะคะ พยายามที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นะ แต่ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขายัง move on ไม่ได้นะคะ แต่เขาก็กำลังแบบ เข้าใจในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีนะคะ เขาพยายามฝึกใจให้อยู่กับธรรมะ หรือว่าใช้ธรรมะนะคะ เข้ามาช่วยใน ให้เยียวยาความรู้สึกของตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ อาจจะแบบมีความรู้สึกว่ามันคาคอจะรออยู่ในตอนนี้ <laughs> อาจจะมีความรู้สึกเสียใจอยู่นะคะ ในตอนนี้เขาคนนั้นนะ ยัง move on ไม่ได้ แต่เขาก็พยายามอยู่นะคะ คนที่คุณนึกถึงนะ อยากให้ทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ เป็นความรักที่ดีให้แก่กันนะคะ ไปชมกองที่สองกันต่อเลย สำหรับเพื่อนที่เลือกกองที่สองนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ เด่นๆเลย พฤษภมังกรกันนะคะ เมษสิงห์ธนูนะ หรือว่ามีนพิจิกกรกฎก็ได้นะคะ บางคนนะคะ เคยใช้ชีวิตแต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ หรือกำลังรอคอยข่าวสารบางอย่าง หรือได้รับข่าวสารจากคนคนนั้นนะคะ คนเก่าๆที่คุณนึกถึง คุณอาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ อ่ะ ไปดูกันว่านะคะ คนที่คุณนึกถึงเขาคนนั้นนะเป็นใครนะคะ สำหรับคนคนนั้นนะคะ คนเก่าของคุณนะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีเมถุนนะคะ กันแล้วก็กรกฎเลยนะคะ เด่นๆเลยจะเป็นเมถุนกันแล้วก็กรกฎนะคะ คนคนนี้นะอาจจะแบบว่าอาจจะต่างคนต่างเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ บางคนนะอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดน อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าไปทำงานอยู่ต่างถิ่นต่างประเทศอยู่ในตอนนี้นะคะ เคยมีการช่วยเหลือในเรื่องทางการเงินนะคะ ซึ่งกันและกันคุณช่วยเหลือเขา เขาช่วยเหลือคุณนะอืมบางคนนะคะ เคยใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นครอบครัวนะคะ รักกันดีนะ อืม แต่ถามว่าตอนนี้นะคะ เขานะ move on จากคุณได้หรือยังคะ ไปดูกันว่าเขา move on ได้หรือยังเนาะ บางคนนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะมาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ อาจจะยังนึกถึง อ่า อาจจะนึกถึงกันนะ ก็มาแอบส่องแอบมองนะ ตามสื่อตามโซเชียลต่างๆนะคะ แต่เขาคนนี้นะ อาจจะตัดสินใจนะคะ move on ได้แล้วนะ อาจจะกำลังเริ่มต้นความรักใหม่ หรือว่ามีครอบครัวใหม่ไปแล้วในตอนนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงเขาคนนั้นนะคะ แฟนเก่าของคุณอาจจะมีความรักใหม่แล้วในตอนนี้ หรือว่านะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆแล้วในตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ บางคนที่เข้ามาชมคลิปนี้อาจจะเป็นชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมษหรือว่าราศีมังกรนะคะ คุณอาจจะกำลังรู้สึกเศร้าอยู่ในตอนนี้นะคะ เหงาเสียใจยังมั่นคงกับความรู้สึกที่มีให้เขา บางคนไปแอบส่องแอบมองเขานะคะ ทาง เอ่อ ผ่านโลกออนไลน์นะ บางคนอาจจะมีการปิดกั้นการบล็อกกันนะคะ ยังยึดติดยังมีความรู้สึกที่ยังผูกพันยังความรู้สึกที่มันยังยึดติดอยู่ในใจนะคะ ยังติดอยู่กับความรู้สึกเดิมๆเรื่องราวเดิมๆนะคะ ยังคุณเองก็ยัง move on ไม่ได้ คุณเองก็ยังลืมเรื่องราวเก่าๆไม่ได้นะคะ ไปดูกันว่านะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขาเป็นใครนะ เด่นๆเลยนะคะ จะเป็นชาวราศีเมถุน ราศีตุลนะคะ เมถุนตุลกุม หรือว่าเป็นชาวธาตุไม้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะ เขาเองก็เจ็บปวดเสียใจนะคะ มีการปิดกั้นการบล็อกกันนะคะ อยู่ในส- สภาวะที่แบบเจ็บที่สุดเสียใจมากๆนะคะ เขาเองก็รักคุณมาก หรือเขาเองก็ยังรู้สึกว่ารอคอยคุณนะ แต่เขาก็เลือกที่จะตัดสินใจนะคะ จบความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ด้วยเหตุผลบางอย่างนะ บางคนมีความสัมพันธ์ที่แบบว่า เป็นความรักกันนะคะ ติดกันในเรื่องของ สิบแปด บวกมากกว่านะ อาจจะผูกพันกันด้วยเรื่องของ สิบแปด บวก <laughs> บางคนอาจจะมีความผูกพันในเรื่องนี้นะคะ มีความ รักต่อกันก็จริง แต่ว่ามันเป็นความรักที่ เกี่ยวกับเรื่อง สิบแปด บวกมากกว่านะ เขาเองก็รู้สึกว่าแบบอยากจะเลิกแหละ แต่เลิกไม่ได้ยังเสียใจอยู่ ยังอยู่ในวังวนกับความรู้สึกเก่าๆเดิมๆไม่ต่างกันจากคุณนะคะ มาดูกันว่าคนคนนี้เขาจะ move on ได้หรือยัง เขาอาจจะกำลังอยู่ในช่วงที่เยียวยาบำบัดความรู้สึกตัวเองนะคะ ให้อภัยคุณ ให้อภัยตัวเขาเองนะคะ เพื่อ เพื่อนะคะ เพื่ออะไร เพราะว่าเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่มาเยียวยาความรู้สึกเขานะคะ เป็นคนที่มาฟื้นฟูความรู้สึกความเสียใจเขาอาจจะมีคนเข้ามาค่ะ ช่วยให้เขามีความรู้สึกที่ดีขึ้นในเร็วนี้นะคะ คนเก่าของคุณนะ แล้วเขาก็จะปลดล็อกความรู้สึกต่างๆได้ อาจจะฟื้นฟูความรู้สึกเศร้าหมอง ความรู้สึกเจ็บปวดเสียใจของตัวเขาเองได้นะคะ คนเก่าๆของคุณ คนที่คุณนึกถึงนะ เขาจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นจะ move on ได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆได้นะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีคนเข้ามานะคะ สานความสัมพันธ์กับคนเก่าๆของคุณนะ เขาอาจจะได้เริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ออยด้วยนะคะ ขอให้ทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นความรักที่ดีให้แก่กัน เป็นความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะ สวัสดีค่ะ